ไปค่ะทุกคน อาม่อนอาโม่จะพาไปเที่ยวงานวัดค่ะ งานวัดช่วงกลางคืนเนาะ ก็จะมีมหรสพ มีลิเกเนาะ มีลิเกนะคะ แล้วก็มีเยอะแยะมากมาย ของขายเต็มเลยนะคะทุกคน วัดนี่ก็จะอยู่ตรงข้ามบ้านอาม่อนอาโม่เลยนะคะ เดินข้ามถนนมาก็ถึงแล้ว ตรงไปแล้วค่ะทุกคน บ้านลมอยู่ทางโน้นค่ะทุกคน <laughs> ถูกใจเด็กๆเลย เขาบอกขอระบายสีก่อนนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่คู่กันนะ ที่ระบายสีบ้านลม เด้งดึ๋งอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆจะชอบนะคะทุกคน ก็เอาที่เธอสบายใจไป นั่งระบายสีกัน บรรยากาศดีๆ ไม่ร้อนนะคะ อากาศดีมากเลย มีร้านค้าเยอะแยะมากมาย มีให้เลือกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ จะกินอะไรจะซื้ออะไร ก็ดีใจกันละค่ะ มีงานวัดให้เที่ยวให้เดินเล่นเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ต้องไปไกลนะคะทุกคน ไปต่อด้วยบ้านลมค่ะ นู่น เด็กๆที่ชอบถูกกันเลยนะกับบ้านลม ไปอยู่ที่ไหน ถ้ามีบ้านลมนี่เขาจะอยู่ได้นานๆนะคะทุกคน ก็ดูภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ สนุกสนานเฮฮากันเด็กๆ ส่วนย่าก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวรอเด็กๆนะคะ ลิเกยังไม่เล่นเนาะ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ
ว้าว
เจ้าป่าเจ้าเขา
สวยมาก
ทีมงานการแสดงของอดีตเทพฟ้าร่วม
แล้ว แล้วไง
ว้าว สวยมาก
ตามตาม